9 ตุลาคม 2567 ที่
เอาใส่ที่รวมบ้านกับ
ไร่ชา 101 ครับ ตอนนี้กำลังสารวนกับเรื่อง
ไม่เป็นไรหรอก
ชุด
เอานั้นดีกว่างั้นอ่ะ
ชนเผ่าชนเผ่าชนเผ่าแต่ละคน จะไปงาน
เอานั้นแหละนั่นแหละสวย
จะไปงาน
มีชุดอะไรไง
ข้าวใหม่
นั่นไงชุดที่ต้อถืออยู่แต่มันไม่สวยเพราะว่ามันมีลายนิดเดียว
นี่นี่นี่แม่หลวงนอแลเนี่ยกำลังจะ
มีลายน้อย
ไปงานโลชิงช้าครับ
ของเราเหรอ มันไม่ลายเยอะเพราะว่าของไออลายเยอะข้างหลัง
เปิ้นใส่บัตเติงแนว
อ๋อหันหลังมาดิ เนี่ยเห็นไหมมันลายเยอะอันนี้สวย ของเราลายข้างหลังน้อย
หนูแมวจริงนะ แมวเมืองน่านนะ
เออ เออ จริง
นี่แมวดอยปุย
<laughs>
ได้
แขนเปิ้นได้
ต้องใส่ยังไง